ระหว่างที่กำลังรับประทานอาหารเบาๆนะคะก็มีเสียงลูกเจี๊ยบค่ะแหมสร้างบรรยากาศสร้างความน่ารักไปด้วยนะคะนี่คือคาเฟ่ที่มีชื่อว่าเคโชในมณฑลหวานเหลียนของไต้หวันค่ะมีจุดขายก็คือลูกเจี๊ยบนะคะที่ทางร้านนี้เลี้ยงไว้สร้างความเพลิดเพลินให้กับลูกค้าแต่ที่มานั้นต้องบอกนะคะว่าไม่ได้เกิดจากใจรักแต่เป็นความบังเอิญล้วนๆเลยค่ะ
脚其实是后来才养的。
ชิชิงหญิงเจ้าของร้านเล่าถึงที่มาว่าตอนแรกเนี่ยร้านของเขาก็เป็นร้านอาหารทั่วไปแต่อยู่มาวันหนึ่งมีลูกค้าคู่หนึ่งนะคะแวะมารับประทานอาหารก่อนที่จะไปพักที่ภูเขาไถตงแต่ระหว่างทางเนี่ยเขาบอกว่าเก็บลูกเจี๊ยบมาได้สามตัวเลยขอฝากไว้ที่ร้านเอาไว้แล้วเดี๋ยวขากลับเนี่ยจะมารับไปนะคะปรากฏว่าลูกค้าทั้งคู่หายตัวไปเลยค่ะทิ้งให้ร้านต้องดูแลลูกเจี๊ยบเอาไว้แต่ปรากฏว่าได้รับเสียงตอบรับเป็นอย่างดีจากลูกค้านะคะก็เลยเลี้ยงไว้เป็นจุดขายสร้างเอกลักษณ์ให้กับร้านไปซะเลยค่ะ
那因为之前呢有遇到一个台北来的客人，他们说要去。
พอเลี้ยงแล้วเนี่ยนะคะก็ต้องคิดกลยุทธ์ละค่ะร้านนี้จะคอยเปลี่ยนลูกเจี๊ยบทุกๆสามสัปดาห์พอเริ่มโตนะคะเจ้าของร้านก็จะไปขอซื้อลูกเจี๊ยบตัวใหม่มาจากตลาดด้านลูกค้าก็ต่างชอบใจที่ได้เห็นลูกเจี๊ยบนั้นวิ่งไปวิ่งมานะคะระหว่างรับประทานอาหารโดยเฉพาะในช่วงใกล้เทศกาลตรุษจีนแบบนี้ต้อนรับปีละกาค่ะตามความเชื่อนักษัตรของจีนนั้นก็ยิ่งสร้างบรรยากาศให้กับเทศกาลได้ดีทีเดียวค่ะ